สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็มีเรื่องราวแปลกๆจะมาเล่าให้ฟังนะวันนี้นะพอดีว่าไปเห็นข่าวชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการนำเสนอจาก The Sun นะครับซึ่ง The Sun เนี่ยก็เป็นสื่อที่เราทราบกันอยู่แล้วนะว่าเป็นถ้าเราพูดกันภาษาบ้านนะมันเป็นสื่อจอมสารแหนนะครับเป็นสื่อที่ชอบจะเอาข่าวที่มันมีอะไรแปลกๆนะครับแล้วก็เรียกเขาเรียกว่าเรียกความสนใจจากแฟนบอลได้พอสมควรมานำเสนอนะครับซึ่งคนที่เขียนข่าวเนี้ยมันก็คือคุณซามูเอล ลัคเคิร์สนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นนักข่าวของ Manchester Evening News ซึ่งตอนนี้ย้ายสังกัดไปอยู่กับ The Sun แล้วนะครับมันเป็นเป็นข่าวเกี่ยวโยงกันระหว่างรูเบนอโมริมกับดิโอโกดาโลนะเพื่อนๆอาจจะได้อ่านจากบางเพจหรือว่าบางสื่อไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับ The Sun คุณซามูเอล ลัคเคิร์สนะครับเขาชี้ประเด็นว่าตอนนี้เขาไปพบหลักฐานชิ้นหนึ่งนะครับที่สามารถบ่งบอกได้ว่ารูเบนอโมริมกับดิโอโกดาโลเนี่ยมันเป็นญาติกันนะครับคุณฟังไม่ผิดนะเขาบอกว่ารูเบนอโมริมกับดิโอโกดาโลเนี่ยเป็นญาติกันนะครับเขาอ้างอิงจากข้อมูลของเว็บไซต์ที่ชื่อว่า จีนอ ดอท เน็ต นะครับซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ของประเทศโปรตุเกสนั่นเองนะครับเขาบอกว่าทั้งสองคนนี้ ทั้งอโมริมกับดิโอโกดาโลเนี่ยมีความเกี่ยวโยงกันจากทาง ชายคนหนึ่งครับที่เขาชื่อว่าคุณกาลอสดาโลกาลอสดาโลเนี่ยนะฮะ ชื่อเขาเนี่ยนะฮะกาลอสก็คือกาลอสโรเบโตคาร์ลอสนะนะครับส่วนดาโลเนี่ยไอตัวดาโลเนี่ยมันเขียนคล้ายๆดิโอโกดาโลนั่นแหละแต่ว่า มันมี L สองตัวนะครับ D A L O T อ่ะกาลอสดาโลนะฮะคนเนี้ย เขาเกิดที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วเป็น เขาเรียกว่าศิลปินที่อยู่ในคณะละครสัตว์นะครับที่จะค่อยๆเร่นะครับเขาเรียกว่าเร่ไปเล่นที่นู่นที่นี่ออกทัวร์ไปเล่นตามประเทศต่างๆอะไรเงี้ยนะครับเขาเกิดที่ฝรั่งเศสนะครับแล้วเขาก็เดินทางพร้อมกับ พี่น้องเขาสองคนที่ชื่อว่าคุณโชเซ่กับคุณจูเลียเดินทางไปทั่วยุโรปเลยนะครับเพื่อทำการแสดงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขามาลงหลักปักฐานที่ประเทศโปรตุเกสนั่นเองนะครับแล้วเขาก็บอกอีกนะว่าไอ้จุดที่ คณะละครสัตว์ของคุณกาลอสซาโลเนี่ย ตั้งหลักก็คือในเมืองบรากานะครับซึ่งเมืองบรากาเนี่ย นะฮะ มันคือเมืองบ้านเกิดของดิโอโกดาโลเลยนะครับอันนี้คือโดยตรงเลยล่ะนะครับ <laughs> ที่มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ดิโอโกดาโลเขามีความเกี่ยวโยงกับชายผู้นี้นะครับส่วน รูเบนอโมริมเนี่ยนะฮะเขาก็เกิดที่โปรตุเกสและเกิดที่ลิสบอนนะครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันมีความเกี่ยวโยงกับบราก้านักจนนอกจากการที่เขาเคยไปเล่นที่แบบยืมตัวที่บราก้าตอนปี สองพันสิบสอง นั่นเองนะครับแต่ในเว็บไซต์เนี้ยเขาบอกว่าทั้งดาโลแล้วก็ทั้งอโมริมเนี่ยนะครับมีศักดิ์เป็น great great grandson นะครับ great great grandson ก็น่าจะประมาณว่า โคตรเขาเรียกว่าอะไรวะ โคตรโคตรเหลนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะฮะหลานทางไกลๆอ่ะแบบเออมีความเกี่ยวโยงกันประมาณเนี้ยนะครับอาจจะมีเอ่อ ความเป็นญาติกันแต่ไม่ได้มาก ประมาณนั้นนะครับเอางี้ดีกว่าก็คือบอกว่ารูเบน อโมริมกับดาโลก็เป็นเป็นเป็นคนที่มีความเกี่ยวโยงกับคุณการ์ลอสดาโลนั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นญาติสนิทกันอะไรอย่างนี้นะครับแล้วดาโลดิโอโกดาโลเนี่ยมันก็เคยเล่าให้ฟังนะว่าเขาว่ามีต้นตระกูลมาจากฝรั่งเศสนะครับแล้วพอมีหลักฐานอันเนี้ย พอมีหลักฐานอันนี้มายืนยันอีกเนี่ยมันก็ก็มีความเป็นไปได้ที่มันที่มันจะทั้งสองคนน่ะจะมีความเป็นเครือญาติกันนะครับแต่จะบอกว่า สองคนเนี้ย มันรู้ว่าตัวเองเป็นญาติกันไหมเนี่ยอันนี้ผมว่ามันคงจะไม่ใช่นะแล้วแล้วคุณซามูเอล ลักเฮิร์สเขามาอ้างเขาก็พยายามเขียนว่า ดาโลเนี่ย ได้เป็นตัวจริงไว้ถึงสามสิบเก้าจากห้าสิบสี่เกมที่อโมริมมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ อันนี้ผมไม่รู้ผมคิดลึกไปเองหรือเปล่านะเหมือนคุณลักเฮิร์สเขากำลังจะพยายามบอกว่า ด้วยความที่มึงเป็นญาติกันนะมึงก็เลยไว้ใจดาโลมากกว่ามากกว่าใครคนอื่นเขาอะใช่ไหมให้เล่นซะเยอะเลยสามสิบเก้าจากห้าสิบสี่เกมอะนะครับแต่ผมคิดว่า ริมแม่งก็ด้วยความเป็นมืออาชีพหรืออะไรเนี่ยมันก็คงไม่ได้ขนาดนั้นมั้งแล้วเขาก็คงไม่รู้ด้วยมั้งว่าตัวเองเนี่ยเป็นญาติกันถูกต้องไหมนะฮะเพราะว่าเอ่อไอ้คุณการ์ลอสดาโลเนี่ยมันเป็นมันก็มีตัวตนจริงอะนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่คนในยุคหลังๆมานี้นะเขาบอกว่ามันอยู่ในช่วงประมาณ เอ่อศตวรรษที่สิบเก้าไปปลายอะไรเงี้ยนะฮะนั่นหมายความว่ามันนานมามากแล้วนะตัวตนของเขาเนี่ยนะครับซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าทั้งสองคนมันก็คงไม่รู้หรอกว่ามันมันมันจะมีความเป็นเครือญาติกันจนกระทั่งเดอะซันแม่งมามาบอกให้พวกแม่งรู้อะ ถูกไหมนะครับแล้วการที่คุณจะมาพูดประมาณว่าริมให้ดาโลเล่นเพราะว่ามีความเป็นเครือญาติกันเนี่ยผมว่ามันก็ จะดูเป็นการ ให้ร้ายริมมากเกินไปหรือเปล่านะเอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่า เขาก็มีหลักฐานที่มาอ้างอิงอะนะเอออ่ะเพื่อนๆลองแสดงความเห็นกันเข้ามาด้วยละกันนะครับว่ามองยังไงกับเรื่องนี้กับการที่ลักเฮิร์สเขามาบอกว่าริมกับเดียโก้ดาโลนี่มีความเกี่ยวโยงกันเป็นเครือญาติกันนะนะเออก็ลองเมนกันเข้ามานะครับ